สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ก็ยังมีควันหลงตามมานะครับ หลังจากเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สาม ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะเอาชนะอาร์เซนอลไปได้จากการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับ มีการพูดถึงเรื่องของจังหวะที่แมนยูเสียจุดโทษในเกมนะครับ จังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายดีไปทำฟาวล์ใส่ทางด้านไคฮาเวิร์ดครับจริงๆแล้วจังหวะดังกล่าวคือมันก็ไม่มีอะไรอะนะครับ อย่างที่เราก็ทราบกันเราก็เห็นกันไปนะครับ หลังจากนั้นนี่แหมก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะนะครับหลายๆคู่เลยแล้วแฮร์รี่แม็กควายก็ไม่พอใจด้วยนะครับ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่มีการหยิบยกพูดคุยกันก็คืออูกาเต้ครับ ภาพจับได้นะครับว่าอูกาเต้นี่ไป headbutt ใส่ทางด้านไคฮาวเวิร์ดนักเตะของทางด้านอาร์เซนอลครับ ในเกมดังกล่าวนี่ผู้ตัดสินมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าเดอะมิเรอร์นะครับมีการระบุว่าถึงแม้ว่าผู้ตัดสินแมตเล่นี่มองไม่เห็นนะครับจากจังหวะดังกล่าว แต่อูกาเต้ มีโอกาสที่จะโดนแบนสามเกมนะครับจากการประพฤติที่ไม่เหมาะสม จังหวะดังกล่าวดีทางด้านบายินเดียก็เซฟลูกโทษที่จุดโทษจากมาร์ตินโอเดนการ์ดได้นะครับก็เลยทำให้แมนยูนี่อยู่ในเกมการแข่งขันต่อไปครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ก็จะเจอกับทางด้านรุดฟานนิสเตอรอย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก็คงจะมีบทสรุปออกมาแล้วนะครับว่าอูกาเต้นี่จะโดนแบนหรือเปล่านะครับถ้าโดนนี่แหมสามนัดเลยนะครับและถือว่าโชคดีมากๆครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดี ไม่เสียใบแดงใบที่สองนะครับถ้าจังหวะดังกล่าวอูกาเต้โดนใบแดงอีกแล้วก็โอ้ยจบเลยครับ เก้าคนนี่ยังไงก็ไม่รอดครับยังไงก็โดนอาร์เซนอลนี่ถล่มยับแน่นอนครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วกันครับที่ว่าไม่มี วี เอ อาร์ นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องมีการพูดถึงนะครับก็คือ แฮร์รี่แม็กควายครับ เด่นมากนะครับในแนวรับไม่ใช่เฉพาะเกมนี้นะครับเกมก่อนหน้านี้หลายๆเกมนี่แฮร์รี่แม็กควายนี่ก็กลายมาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนะครับในแผงหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มีการระบุนะครับว่าก่อนเกมนี้แฮร์รี่แม็กควายนี่มีอาการป่วย เขานี่ต้องพักอยู่ถึงสองวันนะครับร่างกายไม่สมบูรณ์แต่เขาต้องการที่อยากจะลงเล่นในเกมดังกล่าวครับแหมแล้วก็ทำผลงานได้สุดยอดจริงๆไม่เหมือนคนที่มีอาการป่วยเลยนะครับแหมต้องบอกนะครับว่าใจนี่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับทางด้านแฮร์รี่แม็กควาย เรื่องของทางด้านอเลฮานโดร การ์นาโชนะครับเนี่ยตอนนี้ นาโปลีครับต้องการอยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไปแทนที่ของทางด้านคาวารัสคาเรีย ซึ่งกำลังจะกลายเป็นนักเตะใหม่ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง จริงๆแล้วนี่ปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจอยากจะได้การ์นาโชด้วยนะครับแต่ว่าเมื่อเขาสามารถที่จะไปเอา ควารัสคาเรียไปอยู่ด้วยได้เขาก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องหาซื้อนักเตะปีกคนอื่นอีกแล้วในขณะที่นาโปลีก็ได้เงินจากการขายทางด้านควารัสคาเรียใช่ไหมครับพวกเขาก็ต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งแนวรุกเข้ามาแทนที่ ก็เลยมองนะครับว่าเอออเลฮานโดร การ์นาโชนี่เป็นนักเตะที่มีความเหมาะสมแหมคอนเต้นี่ตอนนี้มีอะไรนึกถึงนักเตะแมนยูตลอดเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัส แรชฟอร์ดอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการ์นาโชนี่แหมเชื่อมโยงกับฝั่งของนาโปลีตลอดเลย หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมนะครับที่จะปล่อยการ์นาโชออกจากทีมยังคงมีสัญญาอยู่กับแมนยูไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีครับ ผู้สื่อข่าวสายอิตาเลียนนะครับที่ชื่อว่าอัลเฟรโด เปดูยานี่ ออกระบุนะครับว่านาโปลีนี่กำลังทำงานอย่างหนักครับเพื่อที่จะดึงการ์นาโชไปอยู่ด้วยให้ได้อ้าวเริ่มแล้วนะครับเริ่มกระบวนการแล้ว โดยถ้าหากทางด้านนาโปลีนี่จะมาซื้อการ์นาโชนะครับคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็พร้อมจะขายนะครับด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ ถูกไปหรือเปล่าเนี่ยการ์นาโช สี่สิบสอง ล้านปอนด์แต่ถ้าไปดูตอนที่แมนยูไปซื้อมาจากแอตเลติโกมาดริดในปี สองพันยี่สิบ แมนยูกำไรมหาศาลมโหฬารเลยนะครับตอนนั้นนี่แมนยูไปซื้อมาด้วยราคาค่าตัวแค่ สี่แสนสองหมื่น ปอนด์เท่านั้นเองครับโหกี่เท่าอะดีครับก็กำไรแบบร้อยเท่าเลยแล้วแม่แต่จริงแล้วก็น่าที่จะบวกออปชั่นออปชั่นเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะนะครับอย่างน้อยการ์นาโชดีก็ถ้าจะขายจริงๆก็สักสักหกสิบเนี่ยนะครับอย่างต่ำๆเนี่ยนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบน่ะนะครับกำลังดีทีเดียวครับ แต่ว่าเกมล่าสุดที่ผ่านมาเจอกับอาร์เซนอลแม่ ลงสนามเป็นตัวจริงแบบเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆด้วยนะครับมีการเก็บสถิติของทางด้านการ์นาโชหนึ่งแอสซิสต์นะครับจ่ายให้กับทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงเข้าไปเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการดวลเอาชนะลูกกลางอากาศ การยิงนะครับ shot accuracy นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การผ่านบอลสมบูรณ์นี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง big chance นะครับแหมต้องบอกนะครับว่าผลงานนี่เหลือรับประทานจริงๆแต่ต้องมาดูกันต่อนะครับว่าเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงสนามพบกับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย การ์นาโชจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าจะกลับมาเป็นทางด้านอามัดเดียโลเหมือนเดิมแต่เอาเป็นว่าณตอนนี้ดีนาโปลีครับกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะดึงทางด้านการ์นาโชไปอยู่ด้วยครับก่อนหน้านี้ก็มีแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับก็อยากจะได้ทางด้านการ์นาโชเด็กเก่าของเขาด้วย เรื่องของทางด้านมาคารัชฟอร์ดนะครับแบบต้องมีมาตลอดเหมือนกันนะครับหลังจากที่ เอ ซี มิลานเนี่ยเป็นตัวเต็งครับที่จะได้มาคารัชฟอร์ด ฝั่งของรูเบน อามารินีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะผู้สื่อข่าวไปถามนะครับว่ามาคารัชฟอร์ดดีได้ลงเล่นเกมสุดท้ายกับแมนยูไปแล้วหรือยังนะครับเขาจะได้ลงเล่นให้กับแมนยูอีกหรือเปล่า I don't know I don't know อ่ะไม่ตอบเขาบอกไม่รู้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันถึงณตอนนี้เขายังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ เขาจะต้องทำงานนะครับเขาจะต้องแสดงให้เห็นว่าเขารักสโมสรแห่งนี้แต่ตอนนี้ผมเป็นคนตัดสินใจผมได้มีการพูดคุยกับเขาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ แล้วมันมีอะไรครับเรื่องของทางด้านมาคัส แรชฟอร์ด คือหลังจากที่มาคัส แรชฟอร์ดนี่มีโอกาสที่ย้ายไปอยู่กับ เอ ซี มิลานสูงมากๆนะครับแต่ตอนนี้อุปสรรคมาแล้วนะครับเพราะว่าคายวอลเกอร์ นักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ต้องการอยากจะย้ายทีมนะครับเขาแจ้งไปที่เป๊ปแล้วด้วยและเป๊ปก็อนุญาตให้ย้ายทีมได้ครับในตลาดซื้อขายรอบนี้เลยเดอะเทเลกราฟนี่มีการระบุนะครับว่าคายวอลเกอร์ก็ได้มีการพูดคุยกับ เอ ซี มิลานไปแล้วด้วยนะครับอาจจะมีการเซ็นสัญญากันสองปีครึ่ง ถ้าหาก เอ ซี มิลานนี่เอาทางด้านคายวอลเกอร์ไปอยู่ด้วยพวกเขาก็จะไม่เอามาคัส แรชฟอร์ดนะครับเพราะว่าพวกเขามีพื้นที่เหลืออีกแค่หนึ่งคนท่านเองนะครับสำหรับนักเตะต่างชาติเนี่ยงานนี้นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะพลอยแย่ก็เพราะกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆทีมนะครับที่ยังคงให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านมาคัส แรชฟอร์ดอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ เอ ซี มิลานนี่เป็นตัวเต็งเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าหาก เอ ซี มิลานไปเอาฝั่งของคายวอลเกอร์ก็ขีดค่าชื่อของมิลานออกไปได้เลยนะครับในการที่จะมาเอาฝั่งของมาคัส แรชฟอร์ดครับ บาร์เซโลนานี่ลดราคาค่าตัวของทางด้านโรนัล อาราโฮนี่โหลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ ตามรายข่าวนะครับจากทางด้าน Diario Sport ระบุว่าบาร์เซโลนาครับพร้อมที่จะยอมรับข้อเสนออยู่ที่ สี่สิบหก ล้านปอนด์ในการที่จะปล่อยนักเตะกองหลังชาวอุรุกวัยคนนี้ออกจากทีมโหก่อนหน้านั้นนี่ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเคยยื่นข้อเสนอนะครับสูงถึงประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรครับแต่ตอนนี้นี่พวกเขาลดลงมาอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่า ฮันซี่ฟลิกผู้จัดการทีมของบาร์เซโลนาต้องการอยากจะเก็บเขาไว้อยู่กับทีมต่อนะครับแต่ว่าเจ้าตัวต้องการที่อยากจะย้ายออกจากทีมครับตอนนี้หลักๆเลยก็เป็นทางด้านยูเวนตุสนะครับที่มีการพูดคุยกับเขาไปแล้วและดูเหมือนว่าเขานี่ ก็อยากจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยนอกเหนือจากนั้นอาร์เซนอลก็มีการติดต่อไปที่ทางด้านโรนัลด์อาราโฮด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยสนใจนะครับต้องการอยากจะได้นักเตะคนนี้แม่แต่ตอนนี้คือแมนยูไม่มีเงินจริงๆนะครับในการที่จะไปซื้อครับถึงแม้ว่าราคาค่าตัวนี้จะลดต่ำลงมาเยอะมากๆก็ตามครับและอย่างหนึ่งนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่คือไม่ใช่เป้าหมายหลักของแมนยูแล้วครับแมนยูดีจำเป็นจะต้องหานักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเมนเดสอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือไม่ก็นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับคือถ้าถามนะครับว่า สองตำแหน่งเนี่ยนะครับถ้ามีเงินเนี่ยซื้อได้แค่คนเดียวเนี่ยอยากได้ใครอยากได้ศูนย์หน้าตัวเป้ามากกว่าครับไม่อยากจะได้แบ็กซ้ายครับแบ็กซ้ายก็ยังพอจะสลับคนนู้นคนนี้อะไรปะยังถูไถอ่ะนะครับแต่ว่าอยากได้หน้าเป้าครับมากที่สุดเลยในเวลานี้ครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ